วัสดีลูกค้าทุกท่านครับวันนี้ร้านหนังวัวคลองถมเราก็มีออเดอร์สินค้ามาให้ชมอีกเช่นเดิมครับวันนี้ได้มาสี่ออเดอร์ครับผมเรามาชมกับออเดอร์แรกก่อนเลยนะครับตัวนี้ครับเรามาที่ร้านแล้วครับผมช่วงเช้ากำลังเปิดร้านอยู่ที่ลูกค้าโทรมาหาครับบอกว่าอยากได้เข็มขัดหนังสีสดๆครับเราก็เลยส่งรูปไปให้พี่ลูกค้าชมครับมีสีส้มสีเหลืองสีชมพูสีเขียวสีฟ้าครับพี่ลูกค้าเห็นแล้วชอบใจกับตัวสีเหลืองมากครับผมแต่ว่าพี่ลูกค้าบอกว่าอยากให้ช่วยคาดให้หน่อยก็เลยถามว่าเราสูงเท่าไหร่ครับก็เลยบอกพี่ลูกค้าไปว่าพ่อค้าสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกครับผมตรงนี้เนี่ยเราก็เลยมาคาดให้กับพี่ลูกค้าดูนะครับบังเอิญว่าวันนี้ผมใส่ขาสั้นมาครับก็เลยต้องขออนุญาตลูกค้าหลายๆท่านก่อนนะครับตัวนี้ครับเราก็เลยเอามาคาดแล้วก็ให้ลูกค้าชมครับผมตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวสีเหลืองสดครับหนังตรงนี้เป็นหนังที่ทนทานแข็งแรงไม่แตกลอกที่สำคัญไม่เหม็นเปื่อยครับที่ลูกค้าจะเอาไปใส่กางเกงยีนใส่ตีกอล์ฟครับตัวนี้มีการล็อกที่แน่นกระชับดีมากครับและที่สำคัญหนังตรงนี้เป็นหนังเกรดจะไม่เหม็นเปื่อยฉีกขาดแตกลอกเลยนะครับผมส่วนต่อมาครับตัวนี้จะเป็นตัวซองมือถือที่ลูกค้าครับผมอยากจะได้ใส่ซองของ เอส ยี่สิบห้า Ultra ครับเพิ่งไปรับเครื่องมาเมื่อวานก็โทรมาบอกขนาดตัวเครื่องที่ใส่เคสแล้วครับว่าอยากจะได้เป็นลักษณะซองครับที่จะใส่ตัวเครื่องแล้วแล้วก็พกเงินนิดหน่อยครับประมาณสิบใบตัวนี้ก็จะใส่แบงค์พันได้สิบใบด้วยนะครับแล้วก็เก็บบัตรได้สี่ใบครับผมเราก็นำเสนอสีไปให้พี่ลูกค้าดูครับว่าสีตรงนี้เราสามารถทำเป็นโทนเดียวกับ two-tone ได้ไหนๆทำแล้วทำเป็นตัวสีสวยๆเลยไหมครับพี่ลูกค้าเห็นแล้วชอบครับกับตัวสีน้ำตาลครับลายพาด้าและสีน้ำตาลทองลายพาด้าหนังลายพาด้านะครับเป็นหนังวัวแท้นะครับผมเขาจะเป็นหนังผิวแบบเราเนี่ยแหละครับแต่ว่าเขาทำเหล็กขึ้นมาครับผมเป็นแผ่นเหล็กนะครับแล้วก็มีลวดลายลักษณะนี้ไปทำให้มันร้อนแล้วก็พิมพ์ลายลงไปครับตัวหนังที่เรามันมีรูขุมขนอยู่เนี้ยพอโดนเหล็กตรงนี้กดลงไปปุ๊บด้วยความร้อนมันก็เลยเป็นลายครับแล้วมันจะปิดรูขุมขนของหนังครับทำให้ตัวหนังเนี้ยมีความแข็งแรงมากขึ้นและที่สำคัญครับผมกันน้ำได้ด้วยครับตัวนี้เราก็เลยนำเสนอให้กับพี่ลูกค้าเพราะว่าเราเอาไปใส่บัตรใส่เงินแล้วก็เอาไปใส่เข็มขัดใช่ไหมครับเวลาเผื่อออกภาคสนามเอ่ยใช้งานเอ่ยผมว่ามันสวยงามแข็งแรงกว่าตัวนี้พี่ลูกค้าบอกว่าจัดมาเลยครับงบไม่อั้นครับผมตัวนี้ก็เลยทำออกมาเป็นอย่างดีให้กับพี่ลูกค้าครับตัวนี้พอเราได้ขนาดกว้างยาวหนาแล้วนะครับก็เลยลุยให้พี่ลูกค้าเลยครับผมพอทำออกมาเสร็จวันนี้พี่ลูกค้าจะมารับครับเพราะว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้เช้าพี่ลูกค้าจะบินไปต่างประเทศเราก็เลยลัดคิวออกมาให้ครับผมตัวนี้ก็จัดการออกไปกับชิ้นที่สองครับส่วนตัวนี้เป็นสายนาฬิกาครับตัวนี้เป็นของ Casio ครับที่ลูกค้าบอกว่าเรือนตัวนี้มันไม่ได้แพงอะไรเลยครับแต่ปัญหาคือมันโดนดักครับสายนาฬิกาปกติเนี่ยมันจะอยู่ที่สิบแปด สิบหกกับยี่สิบ สิบแปดแต่ตัวนี้ครับผมมันอยู่ที่สิบเก้า สิบเจ็ดครับสายตัวนี้หาในท้องตลาดไม่มีเลยเนื่องจากว่าไม่ใหญ่ไปก็เล็กไปที่สำคัญมันเอาไปใส่กับหัวฐานเข็มก็ไม่ได้ครับตรงนี้เนี่ยพี่ลูกค้าบอกว่าตัวเรือนครับไปซื้อมากับแฟนครับผมตอนที่ไปเที่ยวครับเป็นครบรอบแต่งงานอยากจะเอามาใส่บ้างแต่หาสายไม่ได้มันเซ็งเหลือเกินครับพอรู้ว่าร้านเราสามารถที่จะทำสายนาฬิกาออกมาได้พี่ลูกค้าก็เลยเอาตัวเรือนมาให้เราทำครับตัวนี้ครับผมพี่ลูกค้าตอนแรกจะมาหาเป็นสีเดียวกับตัวสายเก่าเลยครับผมก็คือสีน้ำตาลกับสีดำแต่ไหนๆแล้วไหนๆเราทำขึ้นมาใหม่เราก็เลยเอาตัวให้พี่ดูครับว่าเรามีตั้งหลายสีครับเปลี่ยนเถอะครับ เพราะว่าสายอันนั้นมันดูอายุมากเลยและที่สำคัญในปัจจุบันนี้เราใส่ชุดได้หลากหลายสีมากขึ้นเราทำสีสันสวยๆตัดกับตัวเรือนสวยๆว่ามันแจ่มกว่าครับที่ลูกค้าก็เทียบครับผมเราก็ค่อยๆหยิบให้ที่ลูกค้าเลือกเลยครับผมที่ลูกค้าถูกใจอยู่สองสีนี้ครับคือสีน้ำตาลช็อกและน้ำตาลทองเย็บด้ายส้มครับใส่คู่กัน match set กันดีจริงๆตัวนี้เราก็เลยจัดการทำออกมาให้เรียบร้อยครับหนังแท้ที่ร้านเราจะเป็นหนังแท้ทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับกับสายนาฬิกาครับด้านล่างตรงนี้ครับใส่โดนน้ำได้ฉ่ำๆเลยครับผมเหงื่อจะออกแค่ไหนก็ตามไปจุ่มน้ำยังไงก็ตามครับมันจะไม่เหม็นเปื่อยฉีกขาดครับผมตรงนี้เราก็เลยจัดการทำออกมาให้เรียบร้อยครับที่ลูกค้าก็ happy ไปทั้งคู่ครับผมกับเซตที่สามของวันนี้ส่วนตัวนี้ครับตัวที่สี่ครับที่ลูกค้าบอกว่าซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมมาครับผมใบนี้ก็ประมาณเกือบ สองหมื่น ครับแต่ปัญหาคือตัวสายสะพายครับทำไมใช้แล้วเสื้อมันดำครับแล้วก็ตัวเสื้อเนี่ยก็จะมีคราบจุดๆๆครับผมดำเป็นเส้นๆที่ลูกค้าก็เลยมาสังเกตตัวสายปรากฏว่าสายมันลอกครับเนื่องจากว่ามันไม่ใช่หนังแท้เขาเป็น พี วี ซี ครับผมพอมันเสื่อมสภาพแล้วมันจะลอกออกมาเป็นฟิล์มครับผมหรือไม่ก็จะเหนียวเหนียวครับที่ลูกค้าบอกว่ากระเป๋ายังดีอยู่แต่สายไปไม่รอดแล้วครับไปหาสายผ้ามาสะพายแล้วมันก็ไม่เข้าเลยครับผมเพราะตัวกระเป๋าเขาเป็นลักษณะเป็นโทนหนังครับเราก็เลยจัดการทำขึ้นมาให้เป็นหนังแท้ครับแต่ว่าตัวนี้เราทำออกมาดีกว่าเดิมครับเราจะทำการพับขอบริมแล้วก็เย็บตะเข็บครับทำให้ส่วนมุมโค้งของสายเวลาเสียดสีที่คอแล้วตรงนี้ครับมันจะไม่บาดครับผมแล้วเวลาใช้มันจะอยู่นิ่งๆกระชับครับตรงนี้ก็จัดการทำออกมาเราใช้อะไหล่ตัวเดิมของที่ลูกค้ามาใส่เข้าไปนะครับเราก็รื้อสายเดิมทิ้งเลยครับผมแล้วก็ใส่ประกอบเข้าไปใหม่ตัวนี้ก็แพ็คส่งกลับไปหาพี่ลูกค้าเรียบร้อยพร้อมใช้ในวันอาทิตย์และวันจันทร์ที่จะถึงนี้ครับผมก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่มาช่วยชมคลิปมากดติดตามและแวะมาอุดหนุนร้านเราอยู่ในคลองถมครับ ดี ด็อก สิบหก สี่ หาไม่เจอพิมพ์ใน Google ว่าหนังวัวคลองถมเราก็จะเจอกันครับวันนี้ไปก่อนขอบคุณครับ